ใครมีเหรียญ50สตางค์ในสมัยรัชกาลที่9นะครับวันนี้นะฮะคุณรีบควักออกมาดูเลยนะครับเพราะว่านะครับวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักเหรียญที่เราประกาศรับซื้อและยืนยันว่ารับซื้อจริงนะครับสำหรับเหรียญ50สตางค์ในสมัยรัชกาลที่9แบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะลองเข้ามาดูเลยวันนี้ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะฮะขอบอกว่าให้คุณนะฮะรีบเลยนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะฮะพิมพ์บอกให้เราได้รู้หน่อยแล้วกันนะครับนะมีครับมีค่ะนะก็บอกมาก่อนได้นะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะถือว่าเป็นการจองคิวไว้ก่อนได้นะครับแล้วจากนั้นนะครับคุณก็ไปดูเหรียญที่มีอยู่ในบ้านนะครับผมขอยืนยันว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้ทุกท่านรู้จักเหรียญ50สตางค์ปี2493รุ่นนี้นะครับแล้วนะครับถ้าคุณได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง50สตางค์2493รุ่นนี้นะครับก็นะสามารถติดต่อเข้ามาขายเราได้นะครับนะใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเรายืนยันว่าเราซื้อจริงนะครับขอยืนยันว่าซื้อจริงนะซื้อจริงวันนี้จะมาให้ความรู้นะครับไม่ได้มาด่ามิจฉาชีพนะฮะอ่ะใครที่มีแบบที่เราประกาศรับซื้อนะครับนะสามารถติดต่อหาเราตามนี้นะครับ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888โทรศัพท์ 054-07303 นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับใครที่นะครับนะศึกษาข้อมูลแล้วก็ค่อยติดต่อเข้ามาแล้วกันจะมีแอดมินนะคอยดูแลและก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่นะครับนะสำหรับใครที่ทักเข้ามานะครับแล้วคุยกับเราดีๆโอ้ยรับรองว่าทีมงานของเรานะครับพร้อมที่จะแนะนำนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ศึกษาแล้วใครไม่ได้ศึกษาแล้วนะครับนะมีปัญหา มีปัญหานะมาด่ามาเถียงมาทะเลาะนี่แหละนะรับรองว่านะอันนั้นนะทีมงานของเราก็มองแล้วว่าคุณแม่งมันไม่เป็นมิตรนะก็ไม่อยากจะคุยด้วยแล้วแหละนะก็จะมีปัญหากันนะเพราะฉะนั้นศึกษาก่อนนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญ50สตางค์ปี2493นั้นนะครับเป็นเหรียญ5สตางค์50สตางค์นะครับที่ทำออกมาใช้เป็นรุ่นแรกในสมัยรัชกาลที่9นะครับแล้ว50สตางค์ปี2493นี้นะครับได้ถูกทำออกมาถึง2บล็อกซึ่งคุณจะต้องศึกษาให้ดีนะครับ50สตางค์นั้นนะฮะ50สตางค์นั้นนะครับมี2บล็อกสำหรับนะบล็อกแรกนะบล็อกแรกซึ่งเรามองว่านะเป็นบล็อกที่หาง่ายนะครับนะหาง่ายนั้นนะครับคือ50สตางค์นะครับ50สตางค์ปีนะ2493เนี่ยนะ50สตางค์ปี2493นะซึ่งเป็นบล็อกนะที่นะว่ากันว่าทำออกมาแรกๆนั้นหายากกว่านะครับนะเป็นบล็อกที่เป็นตัวอักษรหนาคุณอย่าสับกันนะกับเหรียญ25สตางค์ปี2500นะครับอันนี้เป็น50สตางค์ ปี 2493 บล็อกอักษรหนาถามว่าวิธีดูบล็อกอักษรหนาดูยังไงนะครับให้คุณดูนะครับนะเลข5กับเลข0คุณเห็นไหมฮะคุณสังเกตไหมครับว่าเลข5กับเลข0นะครับเหรียญที่ผมถืออยู่นี้นะฮะเลข5กับเลข0เลข50อะเห็นไหมมันจะอยู่ชิดกันเลยเห็นไหมมันจะไม่ห่างกันเห็นไหมเนี่ยคุณเอาเหรียญของคุณขึ้นมาเลยเอาเหรียญของคุณขึ้นมาเลยนะเลข5กับเลข0ของคุณชิดกันอย่างนี้ สภาพที่ผ่านการใช้ขั้นต่ำคุณได้แน่นอนละนะคุณได้แน่นอนละ400 บาท400 บาทขั้นต่ำนะ400 บาทนะผมให้ละ405 บาทหลังจากนั้นเราจะต้องมาดูสภาพความสวยกันละว่าสวยอยู่ในระดับไหนลวดลายชัดหรือเปล่าเลข5สวยนะพศ2493นะครับนั่นเลขสวยหรือเปล่านะครับตราชัดหรือเปล่าความคมระดับไหนผิวอยู่ระดับไหนถ้าดูผิวแล้วโอ้โหสวยนะลวดลายชัดโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นด้านหัวด้านหัวนี่เป็นจุดที่ค่อนข้างจะช้ำง่ายมากนี่คือด้านหัว เนี่ยคุณเห็นด้านหัวไหมฮะด้านหัวเนี่ย นี่ด้านหัวแบบนี้นะ ด้านหัว ชัดๆแบบนี้เห็นไหมเครื่องล่าอะไรชัดแบบนี้ผิวแบบนี้ คุณได้แน่นอนละนะคุณได้แน่นอนละนะชัดๆอย่างนี้คุณได้ละนะ 3,000 ละ 3,000 ละนอกนั้นครับมาดูที่นะระดับผิวของเหรียญถามว่าถ้าเกิดผิวเหรียญเนี่ยมีรอยตำหนิน้อยไม่ค่อยโดนอะไรไม่ค่อยช้ำไม่โดนสนิมนะเกรดนะระดับดูแล้วเกรดน่าจะติด MS ในระดับสูงนะคุณมีโอกาสได้ละนะฮะ 5,000 บาท นะ 5,000 บาทผมบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าสวยๆมากๆเนี่ยนะฮะถ้าติดเกรดมาเนี่ยรับซื้อสูงสุดถึง 5,000 บาทนะ 5,000 บาทไว้ก่อนเลยนะนอกนั้นก็อยู่ที่ตามตกลงคุณรู้ไหมว่าเหรียญสวยๆจริงๆนะเคยมีการเข้าที่ประมูลเหรียญหนึ่งนะฮะเข้าที่ประมูลเปิดเริ่มต้นถึง 60,000 บาทแต่ไม่มีใครเอา ไม่มีใครเล่นต่อเพราะฉะนั้นนะครับก็มันก็เลยยังไม่มีราคาที่แน่นอนสำหรับเหรียญนี้แต่เหรียญนี้นะครับบล็อกนี้นะครับถือว่าเป็นบล็อกหายากในสมัยรัชกาลที่9นะครับเป็นบล็อกที่นะเป็นบล็อกที่ติดอันดับนะเหรียญหมุนเวียนหายากในสมัยรัชกาลที่9มีโอกาสหาเจอจริงๆนะมีโอกาสหาเจอจริงและเจอกันเยอะด้วยราคาก็เลยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเนื่องจากเจอเยอะแล้วคุณมีโอกาสเจอจริงขอแค่แยกให้ออกนะ50สตางค์2493เลข5กับเลข0ติดกันเลข5กับเลข0ติดกันนะเลข5เลข0ติดกันนะถ้าเป็นเหรียญ25สตางค์ปี2500นะให้คุณดู2กับ5ต้องห่างกันเพราะเห็นมีหลายคนมาทักท้วงว่าจะเอายังไงกันแน่เดี๋ยวก็หนังสือติดกันเดี๋ยวก็หนังสือห่างกันคือคุณต้องแยกให้ออกก่อนระหว่าง50สตางค์กับ25สตางค์ปี2500อันนี้นะดูนะ50สตางค์ 2493 คุณอย่าเอา50ตังค์ปี 2500 มาโผล่มาแล้วมานะเปรียบเทียบนะแบบไหนต้องเป็นแบบนั้นเลย50สตางค์2493 เลข5กับเลข0ติดกันแบบนี้คุณติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางยืนยันว่าผมรับซื้อจริงร้านปาหนันยืนยันรับซื้อจริงครับเรามีหน้าร้านถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ต้องระวังด้วยเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันออกมาหลอกคนเยอะมากมิจฉาชีพออกมาขายใบประกันระวังนะฮะเราไม่มีถ้าคุณไปเจอแบบนั้นนะมั่นใจไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนเพราะว่าถ้าคุณเจอพวกเราคือนะเราตีราคาแล้วคุณขายได้เลยแล้วคุณจะได้เจอราคาที่แท้จริงนะครับใครมีแบบนี้สามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888โทรศัพท์054-07303นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้า 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ